วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้คุณครูได้ส่งใบงานให้ไปแล้วนะครับ มีตัวอะไร ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำนะคุณครูจะมาสอนการปรบมือก่อนนะเพราะเผื่อเราไปใช้กับการตี และใช้กับการเป่าก็จะใช้ขลุ่ย แต่วันนี้เราจะใช้การตีให้ดูก่อน ตัวกลมทำยังไง ตัวกลมเราจะตีที่หนึ่งนะตบมือที่หนึ่งนะสมมุติว่าคุณครูเอาปากกานี้ชี้เป็นไม้กลองนะเป็นไม้กลองแต่หนูจะใช้ตบมือหรือจะอะไรเคาะก็ได้อย่าไปเคาะแรงนะครับนะเสียงดังรบกวนคนอื่นเขานะครับก็เราจะตีที่หนึ่ง หนึ่งแล้วนับไปสองสามสี่นะตีที่หนึ่งตึ้งสองตีไปเคาะเนี่ยมันหายไปที่หนึ่งแล้วเราหายไปที่หนึ่งนะเราไม่ต้องไปหายไปแต่จังหวะของมันมีสี่จังหวะยังคงอยู่เดินต่อไปจนถึงสี่แล้วถึงจะหยุดของมันต่อไปตัวขาวหนึ่งตัวมีสองจังหวะนะตัวนี้ก็สองจังหวะเราตีที่หนึ่งหนึ่งแล้วนับไปสองโดยที่สองนี่เราไม่ตีสามเราก็ตีหนึ่งครั้งตึ้งเข้าไปแล้วนับไปสี่ซึ่งมันมีค่าสองจังหวะเหมือนกันนี่ก็สองนี่ก็สองตีหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับเราตีที่หนึ่งกับสามที่เหลือนับตัวดำตัวหนึ่งหนึ่งจังหวะเราจะตีหนึ่งครั้งที่หนึ่งตีหนึ่งที่สองที่สามตีหนึ่งครั้งที่สี่หนึ่งการตีถ้าตีตั้งแต่ข้างบนมาเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ตัวขาวหนึ่งสองสามสี่ตัวดำหนึ่งสองสามสี่นี่นี่คือการตีตีกับอะไรก็ได้ถ้าเรามีกลองถ้าอยู่สมมติเราอยู่โรงเรียนคุณครูก็จะให้ตีกลองตั้งแต่ฉาบจิงฉาบกลับของเครื่องดนตรีไทยสากลก็ตีเป็นกลองเป็นสแนร์เป็นฉาบได้หมดให้เรารู้จักวิธีการใช้โน้ตสากลสามตัวนี้นะครับนะอ่ะทีนี้ถ้าเรามาใช้ก็ขลุ่ยถ้าเรามาใช้ขลุ่ยคลิปที่แล้วคุณครูให้หนูฝึกโดเลมีซอนลาแล้วก็โดเห็นไหมครับทีนี้เอาไปซอนแล้วตัวไหนก็ได้เสียงไหนเราก็จะเป่าซอนแล้วนับไปถึงสี่โดยเป่ายาวไปเลยซอนสองสามสี่นะถ้าการเป่า เป่าได้ละ หนึ่งเสียงสี่จังหวะตัวกลม ตัวขาว เป่าไปสองจังหวะแล้วหยุด แต่มันมีสองตัวเราต้องเป่าสองครั้ง นี่คือนับแบบหนึ่งสอง สองครั้งแล้วนับแบบหนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมครับนี่คือตัวขาวที่มีสองตัวจะเสียงเดิมแต่เป่าแบ่งครึ่งกันต่อไปตัวดำ เสียงเดิมแต่เป่าสี่ครั้งโดยการตัด ครูบอกอยู่แล้วว่าลมเดียว กับตัดลม ตัวดำตรงนี้มันต้องตัดลมให้ขาดจากกัน หรือพูดคำว่าเถิด ใส่เข้าไปสี่ครั้ง นี่ครับเอาใหม่นะดูดูตัวอย่างใหม่นะครับ อันนี้จะย้อนไปนะครับตัวกลมเลยเป่ายาวมาทีเดียวเลยอย่าลืมหายใจให้ถูกสี่จังหวะถึงหายใจ ไม่ต้องหายใจก่อนถ้าหายใจทุกครั้งมันจะเหนื่อย เราเก็บลมโดย พยายาม เก็บลมทางปาก จะได้ลมที่มากที่สุดแล้วเราเป่าแล้วมันไม่เหนื่อย ตัวกลมนะครับ ตัวขาว ตัวดำ นี่คือการเป่า ตี อันที่สองเป็นการเป่า รู้เป่าโดเลย ที่คุณครูให้สอนโด เลมีซอนลาโดหนูก็ไล่เป็นตัวกลมเลยอันแรก โด สองสามสี่ เล สองสามสี่ มีสองสามสี่ ซอนสองสามสี่ ลาสองสามสี่ โดสูงสองสามสี่ไล่ลงมาลาสองสามสี่ซอนสองสามสี่มีสองสามสี่เล เล สองสามสี่โดต่ำกลับไปที่เดิมไม่ครบ เสียงยิ่งสูง ยิ่งสูง เกิดจากความเราฝึกบ่อยๆเราจะรู้เองว่าตรงนี้เราเป่าลมแรงนะตรงนี้เราเป่าลมค่อยๆเบาลงนะครับ นะอ่ะพอเราตัวกลมเสร็จแล้วก็เป็นตัวขาว อย่าลืมการตัดลมตรงกลาง โด สองโด สอง เล สองเล สี่ มีสอง มีสี่การนับจะมีสองแบบหนึ่งสองก็ได้หนึ่งสองก็ได้หรือเป็นเลหรือโน้ตตัวนั้นสองเสร็จแล้วก็เป่าอีกครั้งหนึ่งก็นับสี่ซึ่งมันเป็นการสองครั้งเหมือนกัน ต่อด้วยซอนสองซอนสี่ ลาสองลาสี่ โดสองโดสี่ไล่ลงมาเหมือนเดิมลา เลแล้วก็โดเหมือนกัน ต่อไปเป็นตัวดำ ตัวดำเราก็ตัดลมสี่ครั้ง โด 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 เล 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 มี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  ซอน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  ลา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  โด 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 ไล่ลงลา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  ซอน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  มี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  เล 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 โดต่ำ สองสามสี่ครบสี่ตัวแล้วก็หยุดนะเป็นไงครับ การ สาม เล่นที่หนึ่งนับไปสอง เล่นที่สามนับไปสี่ แล้วก็ตัวดำตัวนี้ตัวละหนึ่งจังหวะนับหนึ่งสองสามสี่เล่นสามสี่ตัวให้ครบสี่จังหวะ นะ อันแรก การตี นะอันแรกการตีนะครับตบมือให้ถูกก่อนนับเลขให้ถูก นะนับเลขให้ถูก เสร็จปุ๊บเราทำคล่องแล้ว ทำคล่องแล้วนะครับ หนูถ้ามีเวลาอัดคลิปการตบมือ ตัวกลมถึงตัวดำช้าช้าปานกลางไม่ต้องเร็วนะครับส่งคุณครูหนึ่งคลิป นะ เสร็จปุ๊บ การเป่าขลุ่ย นะการเป่าขลุ่ยนี่ถ้าถ้าหนูอัดตั้งแต่โดยันโดสูงโดต่ำเลยมันจะช้าครูขอเป็นเสียงเดียวเอาเสียงไหนได้ที่หนูเป่าแล้วคล่อง ไม่ขอฟากับทีเอาแค่โดเรมีซอลลาโดเสียงไหนก็ได้หนึ่งเสียงเป่าตั้งแต่ตัวกลม นะสมมุติว่าเอาเอาซอนซอนสองสามสี่หายใจ ซอนสองซอนสี่หายใจ ซอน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 แค่นี้พอจบ ก่อนอัดคลิป บอกชื่อนามสกุลเลขที่ นะครับห้องด้วยนะครับ คลิปนี้คุณครูจะได้เก็บเอาไว้ดูนะ สงสัย ค่อยถามกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้สำหรับการสอนวันนี้เอาแค่นี้ไม่ต้องเยอะนะครับแต่ค่อยๆฝึกไป ใครยังไม่ได้ไม่ต้องไป กังวลว่าว่าจะไม่ได้ไม่อะไรค่อยๆฝึกนะครับ เราเพราะว่า ดนตรีไม่ไม่เหมือนกับการบวกเลขห้าบวกห้าแล้วได้จบเลยดนตรีต้องค่อยๆฝึก